สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิม ซึ่งหนังที่เราจะมาสปอยกันก็มีชื่อเรื่องว่า Into the Ashes แค้นระห่ำตัวหนังจะเล่าเรื่องราวของชายสุดธรรมดาที่มีชื่อว่านิก โดยที่นิกเขาก็ได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่กับทาร่าผู้เป็นภรรยา ตัวนิกเขาก็เป็นผู้ชายธรรมดาทั่วไป ทว่านิกก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ชอบเอามากๆ โดยสิ่งนั้นมันก็คือการล่าสัตว์ และนิกก็มักจะออกไปล่าสัตว์กับเพื่อนรักอย่างซออยู่เป็นประจำ แต่แล้วในวันหนึ่งที่เขากลับมาจากการล่า นิกก็ต้องพบเจอกับเรื่องที่มันโหดร้ายมากๆ ซึ่งหลังจากที่เขาผ่านเรื่องราวนี้มาได้ นิกก็ต้องเลือกว่าเขาจะเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิม หรือว่าเขาจะกลับไปเป็นมัจจุราชเหมือนในอดีต ซึ่งในท้ายที่สุดนิกเขาจะเลือกเส้นทางแบบไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งกำลังยืนเผาอะไรบางอย่างอยู่ โดยที่เราก็ยังไม่รู้ว่าชายคนนี้เขาได้เผาอะไรไปกันแน่ หลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพไปที่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ณเรือนจำแห่งหนึ่ง วันนี้ก็มีนักโทษชายได้รับการปล่อยตัวเมื่อเขาพ้นโทษ โดยที่นักโทษชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าฟอร์เชส ตัวฟอร์เชสเขาได้ถูกพาตัวไปเปลี่ยนชุดและคืนของให้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกพาตัวมาปล่อยที่หน้าเรือนจำ ซึ่งที่หน้าเรือนจำแห่งนี้มันก็มีชายคนหนึ่งกำลังยืนรอฟอร์เชสอยู่เลย ชายคนนี้เขามีชื่อว่าชาลี โดยที่ชาลีเขาก็เป็นเพื่อนรักของฟอร์เชส ทั้งคู่สนิทสนมกันมาก เรียกได้เลยว่าน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันเลยด้วยซ้ำ ชาลีรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เป็นวันที่ฟอร์เชสพ้นโทษ เขาเลยได้พาบรูซเพื่อนอีกคนหนึ่งมารอรับฟอร์เชสอยู่ที่หน้าเรือนจำ เมื่อเพื่อนรักทั้งสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ทั้งคู่ก็ได้กอดกันอย่างดีใจ หลังจากนั้นชาลีก็ได้เรียกให้ฟอร์เชสขึ้นรถไป พร้อมกับที่บรูซได้ขับรถมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่ง ต่อมาหนังได้ตัดภาพมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตภายในเมืองนี้ แบรดผู้ช่วยนายอำเภอเขาได้เดินมาหาทาร่า หญิงสาวที่เป็นผู้จัดการของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ ทั้งสองคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่ไม่น้อย เนื่องจากแบรดได้เดินมาเล่าเรื่องที่เขาไปเจอในวันนี้ให้กับทาร่าฟัง ทว่าทาร่าเธอก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าแบรดชอบมาชวนเธอคุยแบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นแบรดเขาก็พยายามจะชวนทาร่าคุยให้ได้ ไม่นานนักก็ได้มีชายคนหนึ่งโยนของมาใส่แบรดซึ่งเขาคนนี้ก็คือแฟรงค์ผู้เป็นนายอำเภอของเมือง และก็เป็นพ่อของทาร่าด้วย แฟรงค์ได้แวะเข้ามาหาลูกสาวเนื่องจากเขามาตรวจตาแถวนี้พอดี ตัวแฟรงค์เขาได้ชวนทาร่าไปกินมื้อเย็นที่บ้านในวันพรุ่งนี้ ซึ่งทางด้านทาร่าที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็มีท่าทีกลุ้มใจเล็กน้อย แฟรงค์เขาก็รู้ดีว่าลูกสาวกลุ้มใจเรื่องไหน เรื่องนั้นมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่แฟรงค์ไม่ค่อยถูกกับนิกสามีของเธอ แฟรงค์เลยรีบพูดตัดบทไปว่าเราก็ต้อนรับนิกเหมือนกันนะ นั่นเลยทำให้ทาร่าสบายใจขึ้นมาบ้างสองพ่อลูกพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันอยู่สักพัก ซึ่งพอเสร็จธุระแล้วทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกันไปทำงาน หลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนกลางคืน นิกสามีของทาร่า เขาคนนี้ก็เป็นชายธรรมดาทั่วไป ซึ่งนิกเองก็ทำงานอยู่ในร้านซ่อมเก้าอี้ภายในเมือง พอเลิกงานแล้วนิกก็ขับรถกลับบ้านตามปกติ พอมาถึงบ้านทาร่าผู้เป็นภรรยาก็ได้เตรียมมื้อเย็นไว้ให้กับนิกแล้วด้วย ทั้งสองคนดูเหมือนจะเป็นคู่สามีภรรยาที่มีความสุขกันมากๆ และว่าถึงแม้นิกจะไม่ค่อยถูกกับพ่อตาอย่างแฟรงค์สักเท่าไหร่ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้ชีวิตคู่ของพวกเขาเลย ถัดมาตัวหนังได้ตัดกลับไปที่พวกของฟอร์เชสตอนนี้บรูซได้ขับรถพาฟอร์เชสมาถึงที่หมายแล้ว ซึ่งพอมาถึงฟอร์เชสก็ได้เข้าไปด้านใน ในตอนที่ฟอร์เชสเดินเข้าไปบรูซเขาก็ได้หันไปถามชาลี ว่าพวกชาลีเนี่ยสนิทกับคนชื่อนิกมากเลยเหรอ ชาลีที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกเหนื่อยใจที่จะพูดเรื่องนี้ แต่เขาก็ยังบอกกับบรูซไปว่าเมื่อก่อน ตัวเขากับฟอร์เชสสนิทกับนิกมากๆ เรียกได้เลยว่านิกก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของพวกเขา หลังจากนั้นก็จะตัดภาพไปที่ฟอร์เชสที่เขาเดินไปหาใครบางคน โดยชายคนที่ฟอร์เชสเดินมาหา เขาคนนี้ก็น่าจะเป็นนักสืบเอกชน ที่ฟอร์เชสได้ว่าจ้างเขาให้ตามหาที่อยู่ของใครคนหนึ่งให้ทว่าในตอนที่ฟอร์เชสมาถึง ชายนักสืบก็กลับเล่นลิ้นขอเพิ่มค่าจ้างอีก 2,000 เหรียญ จากที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ว่าค่าจ้างจะเป็น 2,000 ตอนนี้เขาขอขึ้นไป 4,000 และก็อ้างไปว่ามันมีค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มมาอีก ทางฝั่งฟอร์เชสที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ยังไม่ได้ตื่นตระหนกอะไร ฟอร์เชสยังคงยืนยันคำเดิมว่าค่าจ้างก็คือ 2,000 พร้อมกับที่เขาได้หยิบเงิน 2,000 เหรียญมาวางไว้บนโต๊ะ ชายนักสืบเมื่อเห็นเงินเขาก็จะเอื้อมมือไปหยิบ แต่ยังไม่ทันจะจับเงินได้เลย ฟอร์เชสก็ดันเอามีดมาปักมือเขาซะก่อน ไม่เคยมีใครหน้าไหนจะมาลูบคลำคนอย่างฟอร์เชสได้ ฟอร์เชสที่กำลังปักมีดใส่มือชายนักสืบไปอยู่ก็ได้บังคับให้ชายนักสืบเอาที่อยู่ของคนคนนั้นมาด้วยความเจ็บปวดชายนักสืบก็รีบหยิบที่อยู่ออกมาอย่างร้อนรนทางด้านฟอร์เชสเมื่อเขาได้ของที่ต้องการแล้วเขาก็เดินกลับออกไปทว่าเขาก็ได้หันหลังกลับมาอีกครั้งเนื่องจากรำคาญเสียงโอดครวญของชายนักสืบ หลังจากนั้นไม่นานฟอร์เชสก็ได้เดินกลับไปขึ้นรถ และเขาก็ได้สั่งให้บรูซมุ่งหน้าขับรถไปที่ถนนหมายเลข 66 โดยที่ฟอร์เชสก็ได้ทิ้งร่างไร้วิญญาณของชายนักสืบที่นอนตายอยู่ด้านในไว้แบบนั้น ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าฟอร์เชสได้ทำการฆ่าชายนักสืบก่อนที่จะออกมานั่นเอง ตัดภาพกลับไปที่นิก ตอนนี้นิกกำลังทำงานซ่อมเก้าอี้อยู่กับซอเพื่อนรัก ในระหว่างทำงานทั้งสองคนก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาจะไปล่าสัตว์ในวันหยุดที่จะมาถึง ซึ่งทั้งสองคนก็มักจะออกไปล่าสัตว์ด้วยกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว พอเลิกงานนิกก็ได้กลับมาที่บ้าน เขาอาบน้ำแล้วก็ออกไปกินมื้อเย็นตามปกติ ทว่าในตอนที่กำลังอาบน้ำอยู่ ปรากฏว่าที่ในอกของนิกมันมีรอยแผลขนาดใหญ่ อีกทั้งนิกเขาก็มักจะใจลอย พร้อมกับที่มีสีหน้ากังวลเหมือนกับว่ากำลังคิดเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ ทาร่าที่คิดว่านิกเป็นห่วงเธอ เพราะว่านิกจะไปล่าสัตว์พรุ่งนี้ และทิ้งไว้ให้ทาร่าอยู่บ้านคนเดียว เธอเลยพูดกับสามีไปว่าเธออยู่ได้สบายมาก แถมไม่แน่ภรรยาของซอลอาจจะมาอยู่เป็นเพื่อนเธอก็ได้ นิกไม่ต้องเป็นห่วงและไปล่าให้สนุกดีกว่า ทางด้านนิกที่เห็นภรรยาพูดแบบนั้นเขาก็สบายใจขึ้นมาเปลาะหนึ่งหลังจากนั้นเมื่อถึงตอนรุ่งเช้านิกก็ได้ขับรถออกไปรับซอลที่บ้านซึ่งพอรับซอลออกมาแล้วทั้งสองคนก็ได้ขับรถไปพักอยู่ที่บาร์ของจอแดนเพื่อนสนิทของทั้งคู่ที่เปิดบาร์อยู่ชานเมืองพอมาถึงแล้วนิกก็ยังเป็นห่วงทาร่าอยู่ไม่หายนิกเลยได้ขอยืมโทรศัพท์ของจอแดนเพื่อโทรกลับไปหาทาร่าทว่าในตอนแรกทาร่าเธอก็ไม่รับสายซึ่งนั่นมันก็ทำให้นิกเป็นห่วงมากๆแต่แล้วไม่นานนักเธอก็ได้เดินออกมารับซึ่งเหตุผลที่เธอรับไม่ทันก็เพราะว่าเธออาบน้ำอยู่ทาร่าได้บอกกับสามีไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงเธอยังไงเธอก็อยู่ได้อีกทั้งเธอก็ได้อบขนมรอมารินภรรยาของซอลที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วและในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่มันก็ได้มีคนมากดออดที่หน้าประตูบ้านของทาร่าตัวทาร่าเธอจึงรีบวางสายกับนิกไปเพื่อที่จะออกไปรับมารินที่มาถึงนิกที่เห็นว่าภรรยาของซอลมาอยู่เป็นเพื่อนทาร่าแล้วเขาก็สบายใจขึ้นและพอรู้ว่าภรรยาปลอดภัยเขาเลยขับรถมุ่งหน้าไปบนเขาพร้อมกับที่เตรียมอุปกรณ์สำหรับการล่าในคืนนี้พอถึงช่วงกลางคืนหลังจากที่ทั้งคู่ล่าเสร็จแล้วเพื่อนรักทั้งสองคนก็ได้มานั่งคุยกันซอลที่ได้เห็นบาดแผลขนาดใหญ่ที่หน้าอกของนิกเขาก็รู้สึกสงสัยซอลจึงได้ถามนิกไปว่าแผลนั้นมันเกิดจากอะไรกันแน่ทางด้านนิกถึงแม้เขาจะไม่อยากพูดเรื่องนี้แต่เขาก็ยอมเล่ามาแต่โดยดีแผลนี้มันเกิดจากการที่เขาเลือกคบคนผิดคนพวกนั้นทำแต่ความชั่วต่างๆนานาไม่เคยทำความดีเลยนั่นมันเลยทำให้นิกรู้สึกผิดมาตลอดซอลที่ไม่ค่อยเข้าใจคำพูดของนิกแต่เขาก็เอออไปพร้อมกับที่โชว์บาดแผลบนหัวให้นิกดูและบอกไปว่าเขาก็มีเหมือนกันซึ่งแผลนี้ซอลก็ได้มาจากแฟนเก่าของมารินเพราะว่าซอลแอบไปมีอะไรกับมารินในตอนที่ทั้งคู่กำลังคบกันอยู่การที่จะมีแผลแบบนี้มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยใช่ไหมทั้งสองคนพูดคุยเรื่องต่างๆกันไปเรื่อยๆหลังจากนั้นพอรุ่งเช้าทั้งสองคนก็ได้เก็บของขับรถกลับออกมานิกได้มาแวะที่บาร์ของจอแดนอีกรอบโดยที่เขาก็ได้เอาของฝากมาให้จอแดนพร้อมกับที่ขอยืมโทรศัพท์โทรหาทาร่าอีกครั้งหนึ่งแต่ในครั้งนี้ทาร่าเธอก็ไม่รับสายนิกที่เป็นห่วงเลยโทรกลับไปหามารินที่บ้านแต่มารินเธอก็ไม่รับสายเหมือนกันมันยิ่งทำให้เขาเป็นห่วงเข้าไปอีกทางด้านซอลที่เห็นนิกหายไปนานเขาเลยเข้ามาตามในร้านซอลอยากกลับบ้านให้ถึงเร็วที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเขากลับช้ามารินต้องเอาเขาตายแน่ๆทางด้านนิกเขาก็ยังเป็นห่วงทาร่าอยู่แต่เขาก็เสียเวลามากไปจริงๆนิกเลยรีบกลับออกไปที่รถและขับรถกลับไปที่บ้านของซอลซึ่งกว่าที่จะมาถึงบ้านของซอลมันก็เป็นเวลาช่วงค่ำแล้วพอมาถึงมารินเธอก็ได้ออกมารับซอลผู้เป็นสามีที่หน้าบ้านซึ่งเมื่อนิกเห็นแบบนั้นมันก็ยิ่งทำให้เขาเป็นห่วงทาร่าขึ้นไปอีกนิกจึงได้รีบขับรถกลับไปที่บ้านให้เร็วที่สุดพอมาถึงแล้วมันก็แปลกมากๆเพราะว่าทาร่าเธอไม่ออกมาต้อนรับตามปกตินิกที่เห็นท่าทีไม่ดีเขาเลยหยิบปืนจากบนรถพร้อมกับเดินเข้าไปในบ้านทางประตูหลังบ้านแบบเงียบๆแต่พอนิกเดินเข้ามาถึงในบ้านแล้วเขาก็ต้องเจอเข้ากับภาพที่ทำให้เขาเสียใจมากๆตัวทาร่าเธอได้นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นและไม่ไกลจากร่างของเธอก็มีชายคนหนึ่งยืนอยู่นิกใช้ปืนของเขายิงใส่ชายคนนั้นไปทันทีทว่ายังไม่ทันที่นิกจะจัดการชายคนนั้นได้เขาก็ได้ถูกฟอร์เชสกับชาลีที่ซ่อนตัวอยู่เอาปืนมาจ่อซะก่อนหลังจากนั้นฟอร์เชสก็ได้บังคับให้นิกไปนั่งที่เก้าอี้แล้วพวกเขาก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมา ฟอร์เชสไม่คิดเลยว่านิกจะกล้าหักหลังครอบครัวของเขาแบบนี้ แต่ก่อนพวกเขาทั้ง3คนสนิทกันมาก แต่แล้วนิกก็ดันมาหักหลังแถมยังเอาเงินทั้งหมดมาแต่งงานกับทาร่าแบบนี้อีก ความจริงแล้วฟอร์เชสเขาต้องการเงินที่นิกขโมยมาคืน แต่นิกก็ดันเอาเงินไปซื้อบ้านหมดแล้ว ฟอร์เชสเลยทำการแก้แค้นนิกโดยการสังหารทาร่าผู้เป็นคนรัก และถึงแม้ว่าฟอร์เชสจะอ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจก็ตาม นั่นมันก็ยิ่งทำให้นิกโกรธแค้นเข้าไปอีก นิกตัดสินใจกระโจนเข้ามาเล่นงานฟอร์เชสทว่าบรูซที่ยืนดูอยู่กลับยิงสกัดเขาไว้ซะก่อน ฟอร์เชสและชาลีตกใจกับสิ่งที่บรูซทำมากๆ พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาฆ่านิกแบบนี้เลย เพราะว่าแต่ก่อนทั้งคู่ก็สนิทสนมกับนิกมาก แต่เมื่อเหตุการณ์มันบานปลายมาถึงขนาดนี้แล้ว ตัวฟอร์เชสกับชาลีก็ไม่มีทางเลือก ชาลีก็เลยยิงซ้ำนิกไปอีกนัดหนึ่ง หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับออกมา ส่วนทางด้านนิกที่ความจริงจะต้องตายไปแล้ว แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรเขาดันกลับมีชีวิตรอดอยู่ นิกได้กระเสือกกระสนออกมาที่รถ หลังจากนั้นก็ได้ขับรถตามหลังพวกฟอร์เชสไปเพื่อหวังจะแก้แค้น ทว่าบาดแผลที่เขาถูกยิงมันก็สาหัสมากๆ นั่นเลยทำให้ไม่นานนักนิกก็ได้หมดสติลง และพอเขาตื่นขึ้นมา ตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว อีกทั้งมือของเขาก็ยังมาถูกกุญแจมือล็อกไว้อยู่ ซึ่งกุญแจมือนี้มันก็เป็นฝีมือของแฟรงค์พ่อตาของนิกนี่เอง แฟรงค์ได้คร่ำครวญกับนิกไปว่าตอนนั้นเขาน่าจะฆ่านิกทิ้งซะ เขารู้ดีว่านิกเป็นคนชั่วมาก่อน และเขาก็เตือนลูกสาวอยู่ตลอด ทว่าทาร่าเธอก็ไม่เคยยอมฟัง จนสุดท้ายเธอก็ต้องมาตายแบบนี้ ทางด้านนิกเขาก็ได้อธิบายว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ฝีมือของเขา รวมถึงนิกยังได้ขอร้องให้แฟรงค์ปล่อยตัวเขาซะ ถ้าออกไปได้แล้วนิกจะไปจัดการกับคนพวกนั้นเอง แฟรงค์เขาก็รู้ดีว่านี่มันไม่ใช่ฝีมือของนิกหรอก แต่ตัวเขาก็ไม่สามารถทำตามที่นิกขอร้องได้ ทั้งหมดจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย และนิกก็จะต้องอยู่ที่นี่ต่อไป ทั้งสองคนทะเลาะกันอยู่สักพักหนึ่ง จนท้ายที่สุดนิกเขาก็สลบไปอีกรอบหนึ่งจากอาการเจ็บปวด แฟรงค์ที่เห็นว่านิกสลบไปก็เลยเรียกแบรดมาสลับกับเขา ถ้าเกิดนิกฟื้นเมื่อไหร่ให้แบรดแจ้งเขาทันที ส่วนเขาเองก็จะไปที่เกิดเหตุ เพื่อทำการหาเบาะแสเพิ่มเติม และพอแฟรงค์ออกไปแล้วแบรดก็ได้เฝ้านิกอยู่สักพักหนึ่ง ไม่นานนักนิกก็ได้ฟื้นขึ้นมา ซึ่งพอฟื้นขึ้นมาแล้วนิกเขาก็หิวน้ำมาก นิกจึงได้ขอร้องให้แบรดป้อนน้ำให้เขาหน่อย ทว่าพอแบรดเข้ามาป้อนน้ำให้ นิกก็ได้เล่นงานแบรดอย่างจังจนแบรดได้สลบคาอกเขาไปเลย หลังจากนั้นนิกก็ได้เอากุญแจจากแบรดมาปลดกุญแจมือเขาออก พอเอาออกได้แล้วนิกก็ได้เอาเสื้อคลุมของแบรดมาใส่ นิกได้สวมเสื้อคลุมตำรวจเดินออกมาจากโรงพยาบาลเลยไม่มีใครสงสัย เมื่อออกมาได้นิกก็ได้ขโมยรถของแบรดขับไปหาซอเพื่อนของเขา ในเวลาเดียวกันซอก็กำลังกลุ้มใจกับเรื่องของนิกอยู่ ในระหว่างที่ซอกำลังดูดบุหรี่เพื่อคลายเครียดเขาก็ได้เจอเข้ากับนิกที่ขับรถมาพอดี ซอดีใจมากๆที่ได้เจอนิกเพื่อนรักอีกครั้งหนึ่งทว่าเขาก็ต้องตกใจกับสภาพของนิกในตอนนี้เช่นกัน นิกมาที่นี่เพื่อจะขอยืมรถตู้ของซอไปใช้ รวมถึงขอร้องให้ซอซ่อนรถของแบดให้ด้วย ซอที่เห็นเพื่อนรักกำลังเดือดร้อน เขาก็ช่วยอย่างเต็มใจ แถมซอลก็ยังเอ่ยปากว่านิกไปไหนเขาก็ไปด้วย และถึงแม้ว่ามารินจะไม่อยากให้ซอลยุ่งเรื่องนี้แค่ไหน เธอก็ไม่สามารถห้ามสามีของเธอได้ สุดท้ายหลังจากที่ซอลรถของแบรดเสร็จซอลก็ได้ขับรถพานิกออกมาจากบ้าน ส่วนทางด้านแฟรงค์ตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่านิกหนีออกมาจากโรงพยาบาล แฟรงค์สั่งให้ทุกคนตามหาตัวนิกให้เร็วที่สุด รวมถึงกำชับให้ลูกน้องไปดูที่บ้านของนิกด้วย แต่ถึงแม้คนของแฟรงค์จะไปดูที่บ้านนิกแล้วเขาก็ไม่เจอตัวนิกเลย เหตุผลมันก็เป็นเพราะว่านิกกับซอลในตอนนี้ได้เดินทางมาที่โรงแรม เพื่อถามหาข้อมูลของฟอร์เชสว่าฟอร์เชสเคยมาพักที่นี่หรือเปล่า ทว่าพวกฟอร์เชสเองก็ไม่ได้มาพักที่โรงแรมนี้ บรูซที่เห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งก็มีโรงแรมเหมือนกัน เขาเลยขับรถพานิกมุ่งหน้าไปที่นั่น และพอมาถึงแล้วนิกก็เห็นว่าโรงแรมแห่งนี้มันมีความผิดปกติ กุญแจห้อง 102 มันแตกต่างจากห้องอื่นๆ นิกเลยได้ใช้บัตรของแบรดอ้างว่าเขาเป็นผู้ช่วยของนายอำเภอ พร้อมกับบอกไปว่าตอนนี้เขากำลังตามหาใครบางคนอยู่ นิกได้เล่าถึงลักษณะพวกของฟอร์เชสรวมถึงรถที่ฟอร์เชสใช้ให้กับเจ้าของโรงแรมฟัง ซึ่งเจ้าของโรงแรมเมื่อได้ยินแบบนั้น มันก็ตรงกับพวกที่มาพักห้องนี้จริงๆ แฟรงค์ที่ได้เบาะแสมาแล้ว เขาเลยขอกุญแจห้องนั้นเพื่อไปตรวจสอบ ด้านเจ้าของโรงแรมเขาก็ยอมให้ความร่วมมือแต่โดยดี ทว่าเจ้าของโรงแรมก็รู้สึกสงสัยในตัวของนิกอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ทางด้านนิกหลังจากที่เขาได้กุญแจห้องมาแล้ว นิกก็ได้บอกให้บรูซขับรถมาที่ห้องนั้นทันที แต่พอเขามาถึงและทั้งสองคนได้เข้าไปตรวจสอบในห้อง ที่ห้องนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเหลืออยู่เลยบรูซเลยได้หันไปบอกกับเพื่อนรักว่าคนพวกนั้นมันน่าจะไปจากที่นี่นานแล้ว ตัดกลับไปที่แฟรงค์หลังจากที่เขามาที่บ้านของนิกแฟรงค์ก็ไม่ได้อะไรเพิ่ม ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังนั่งครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่ แฟรงค์ก็ได้รับแจ้งจากเจ้าของโรงแรมว่ามีคนน่าสงสัย อ้างตัวว่าเป็นผู้ช่วยของนายอำเภอมาที่นี่ แฟรงค์ดูได้ทันทีเลยว่านั่นต้องเป็นนิกเขาได้รีบมุ่งหน้ามา แต่ทว่าในตอนที่แฟรงค์มาถึงที่นี่มันกลับเงียบสงบไปแล้วนายอำเภอได้ทำการเดินตรวจสอบรอบๆ และพอเขาได้เดินดูแฟรงค์ก็ต้องเจอกับศพหลายศพที่นอนตายอยู่ คนแรกก็เป็นเจ้าของโรงแรมที่นอนอยู่พร้อมกับโทรศัพท์ของเขา อีกศพหนึ่งก็เป็นบรูซที่นอนอยู่ไม่ไกลจากเจ้าของโรงแรมสักเท่าไหร่ และสุดท้ายก็เป็นชาลีที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ทว่าในตอนนี้แฟรงก์ก็ยังไม่รู้ว่าคนที่ตายพวกนี้เป็นใครกันแน่ ตัวแฟรงค์ได้ล้วงไปหยิบโทรศัพท์ของชาลีออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้โทรกลับไปที่เบอร์ล่าสุด ปลายสายได้บอกให้ชาลีรีบกลับมาที่จุดพักรถ เนื่องจากในตอนนี้ฟอร์เชสกำลังจะไปแล้ว แต่ยังไม่ทันที่ปลายสายจะพูดจบจู่ๆก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น พร้อมกับเสียงร้องโอดอวลจากคนที่คุยกับแฟรงค์อยู่ เมื่อแฟรงค์ได้ยินแบบนั้นเขาเลยรีบขับรถมุ่งหน้าไปยังจุดพักรถในทันที แต่มันก็เหมือนเดิม พอแฟรงค์มาถึงที่นี่แล้ว ที่นี่มันก็ไม่มีใครอยู่เลย เหลือเพียงแค่ร่างไร้วิญญาณของบรูซที่นอนตายอยู่ และนั่นมันเลยทำให้ตอนนี้แฟรงค์ยังไม่รู้ว่านิกไปอยู่ที่ไหนกันแน่ตัดภาพมาในวันถัดมาแฟรงค์เขาก็ได้เข้าไปที่สำนักงานตามปกติ ในตอนนี้แฟรงค์เครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆ เขาต้องมาเสียลูกสาวไปจากฝีมือของใครก็ไม่รู้ แถมตอนนี้นิกที่เป็นเบาะแสเดียวก็หายตัวไปอีก เรียกได้เลยว่าตอนนี้แฟรงค์นั้นสิ้นหวังมากๆ ระหว่างนั้นจู่ๆก็ได้มีสายหนึ่งโทรเข้ามาในสำนักงาน ปลายสายขอคุยกับแฟรงค์เป็นการส่วนตัว และพอแฟรงค์ได้คุยกับคนคนนี้แล้ว เขาก็รู้ได้ทันที ว่าชายคนนี้ก็คือจอแดนเพื่อนของนิกกับทาร่านั่นเอง จอแดนเรียกให้แฟรงค์ไปเจอที่บาร์ หลังจากนั้นจอแดนก็ได้เล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้กับแฟรงค์ฟัง พอแฟรงค์ได้ฟังแล้วเขาก็ได้ขับรถขึ้นไปบนเขา มุ่งหน้าไปยังกระท่อมตรงชายป่า จุดที่นิกและซอชอบมาล่าสัตว์อยู่เป็นประจำ พอมาถึงแล้วแฟรงค์ก็ได้เจอรถตู้ของซอจอดอยู่จริง ๆ ซึ่งพอเห็นแบบนี้แฟรงค์ก็ได้เดินเข้ามาตรวจสอบ พอเดินเข้ามาเขาก็ได้เจอเข้ากับเก้าอี้ที่มีเลือดเต็มไปหมดแถมยังมีมีดปักอยู่ ทว่าตรงนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลย แฟรงค์เลยได้หันไปเดินตรวจสอบในกระท่อม ซึ่งพอเขาเข้ามาแล้วเขาก็ได้เจอเข้ากับนิกที่นั่งอยู่ และพอแฟรงค์ได้เห็นแบบนี้เขาเลยรู้ได้ทันทีว่าทั้งหมดมันก็เป็นฝีมือของนิกเอง แฟรงค์ได้ถามกับนิกไปว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นิกเขาก็เลยได้เล่าย้อนกลับไปในเหตุการณ์ก่อนหน้า ย้อนกลับไปในตอนที่เขาไปตรวจสอบโรงแรมกับซอล เมื่อทั้งสองคนรู้ว่าในห้องไม่มีอะไรแล้ว ทั้งคู่ก็ได้ออกมา ทว่าพอออกมาทั้งสองคนก็ได้ถูกใครบางคนยิงใส่ และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือชาลีนั่นเอง ทางฝั่งซอลเขาได้ถูกชาลียิงเข้าอย่างจัง รวมถึงตัวเจ้าของโรงแรมที่ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้ถูกชาลีฆ่าทิ้งด้วย โชคดีที่นิกใช้รถตู้เป็นกำบัง จนสามารถอ้อมไปจัดการกับชาลีที่กำลังกระหน่ำยิงอยู่ได้ นิกได้ถามชาลีไปว่าตอนนี้ฟอร์เชสอยู่ไหน ซึ่งในตอนแรกชาลีก็ไม่ยอมบอก แต่สุดท้ายเขาก็ยอมบอกมา ว่าตอนนี้ฟอร์เชสอยู่ที่จุดพักรถ ซึ่งเหตุผลที่ชาลียอมบอกก็คงเพราะเขาคิดว่านิกจะไว้ชีวิต แต่ทางฝั่งนิกเขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้น นิกได้สังหารชาลีทิ้งอย่างโหดเหี้ยม หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินกลับมาดูอาการของซอล ทว่าซอลก็ได้ตายจากพิษของบาดแผลไปแล้ว นั่นเลยทำให้นิกเสียใจมากๆ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นนิกก็ต้องเดินหน้าต่อ ตัวนิกเขาได้ขับรถตู้ของซอมุ่งหน้าไปยังจุดพักรถ และพอมาถึงแล้วนิกก็ได้เข้าไปตามหาฟอร์เชสด้านในทันที ซึ่งในตอนนั้นมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่บรูซรับโทรศัพท์ที่แฟรงค์โทรมา นิกที่ได้ยินก็ได้เดินตามเสียงนั้นไป ซึ่งพอเขาได้เจอบรูซแล้ว นิกก็จัดการฆ่าบรูซทิ้งเป็นคนที่สองทว่าจากเสียงปืนที่นิกยิงออกมา มันก็ได้ทำให้ฟอร์เชสรู้ตัว ฟอร์เชสที่อยู่ด้านนอกก็ได้หันมากระหน่ำยิงใส่นิกที่อยู่ด้านใน โชคดีที่นิกสามารถหลบกระสุนของฟอร์เชสได้ และพอเสียงปืนของฟอร์เชสเงียบไปนิกก็ได้วิ่งออกมา ซึ่งพอวิ่งออกมาก็ได้เห็นฟอร์เชสกำลังขับรถหนีไปจากที่นี่ นิกได้ยิงปืนของเขาใส่ฟอร์เชสไปนัดหนึ่ง หลังจากนั้นก็กลับไปที่รถและขับรถตามฟอร์เชสไป พอตามไปได้สักพักรถของฟอร์เชสก็ได้เกิดพลิกคว่ำซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าฟอร์เชสถูกนิกยิงนั่นเอง ชายจอมโหดได้เดินออกมาจากรถ พร้อมกับขอร้องให้นิกมาเจรจากันก่อน แต่ยังไม่ทันที่ฟอร์เชสจะพูดจบ นิกก็ได้จัดการฟอร์เชสจนสลบ พร้อมกับได้พาตัวกลับมาที่กระท่อมหลังนี้ และหลังจากนั้นนิกก็คงได้จัดการกับฟอร์เชสอย่างโหดเหี้ยม ให้มันสมกับที่ไอหมอนี่ทำกับทาร่าภรรยาของเขา พอเสร็จแล้วนิกก็ได้เผาร่างของฟอร์เชสทิ้งไป โดยที่เหตุการณ์นี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่นิกกำลังยืนเผาอะไรบางอย่างในตอนต้นเรื่องนั่นเอง ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน ถึงแม้ว่าแฟรงค์จะรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เขาก็จำเป็นต้องจับนิกอยู่ดี ศาลเตี้ยมันไม่ใช่หน้าที่ของนิกเลย นิกน่าจะปล่อยให้กฎหมายจัดการ แต่ทางด้านนิกเขาก็ได้บอกกับแฟรงค์ไปว่าเขากลับเข้าคุกไม่ได้ ถ้าเกิดเข้าคุกไปก็คงถูกคนของฟอร์เชสเล่นงานแน่ๆ นิกได้บอกให้แฟรงค์ทำสิ่งที่ควรทำเถอะ แต่ยังไงเขาก็กลับเข้าคุกไม่ได้ ทั้งสองคนได้พูดคุยเรื่องนี้อย่างตึงเครียดกันอยู่สักพัก หลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แฟรงค์ในตอนที่เรื่องราวทั้งหมดมันผ่านไปแล้ว ตัวแฟรงค์เขาได้ยืนคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเลือกมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดกันแน่ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นทางเลือกที่เขาเลือกมันก็สามารถทำให้เขาเดินหน้าต่อไปได้ ทว่าพวกเราเองก็ยังไม่รู้ว่าแฟรงค์เลือกทำอะไรกับนิกไป อาจจะจับนิกเข้าคุก หรือว่าอาจจะปล่อยให้นิกหนีไป หรือไม่ก็อาจจะฆ่านิกทิ้งไปแล้วก็ได้ ซึ่งตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปโดยทิ้งปมให้เราสงสัยแบบนี้นี่เองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการสปอยหนังเรื่อง Into the Ashes แค้นระห่ำตัวหนังได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.2 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomatoes 30% นะครับ ถึงคะแนนจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะลาจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof นะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ